ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ สิบสี่นาฬิกาสิบนาที อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เพื่อความปลอดภัยของท่าน กรุณานั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ กรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้า และใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียดเจ็ทขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากออกจากเครื่องบินแล้ว ท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางบิน เส้นทางการบิน โปรโมชั่น การจองและการซื้อบัตรโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ เวียดเจ็ทแอร์ ดอท คอม หรือ สกายฟัน ดอท เวียดเจ็ทแอร์ ดอท คอม หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Suvarnabhumi Airport. The local time is ten minutes past two p m and the outside temperature is around thirty-one degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep your seats well fastened. You can now use your mobile phone and electronic device. Smoking is prohibited during disembarkation, including e-cigarette and vaporizer. Use caution when opening the overhead bin. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your personal belongings with you. On behalf of Thai Vietjet, we would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you on board again soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. For your safety, please follow ground staff instruction to the terminal. For more information about our schedule, destination, latest promotion, booking, and purchasing ticket, please visit our website at vietjetair dot com or skyfun dot vietjetair dot com or contact our call center at zero two zero eight nine one nine zero nine. Thank you and see you again on board Thai Vietjet.